ปฏิบัติธรรมทั้งที อย่าเป็นเปรตเฝ้าจับผิดผู้อื่นเลย อย่ามาเป็นกาขโมยกินความชั่วเขา อย่ามาเป็นเปรตเฝ้าโบสถ์เฝ้าศาลา อย่ามาเป็นเปรตเฝ้าตำรับตำรา อย่ามาเป็นเปรตเฝ้าครูอาจารย์ อย่ามาเป็นเปรตเฝ้าหลักวิชาการและลาภยศ อย่ามาเป็นคนโง่เฝ้าเผาผลาญทำลายตน อย่ามานั่งทนตายอยู่กับเวรกรรม อย่ามาทำใจอ่อเซาะ หล่อเลาะแหละแหละ แค่ทุกข์ทางกายกับการป่วยทางใจ สุดท้ายก็แค่ตายเท่ากัน จะมาร้องโอดโอยหาสวรรค์วิมานอะไร ใครล่ะที่เป็นตัวการของทุกข์ที่เป็นอยู่ เพราะตัวกูของกู เหตุผลนี้รู้จักไหม จะไปนิพพานนะ ความอยากได้นะพอหรือยัง อย่ามาเป็นเปรตเฝ้าสมบัติกายอันจอมปลอมนี้เลย ความสมบูรณ์ของธรรมะ ก็คือความสมบูรณ์แห่งใจ ใจที่ไม่เป็นปฏิฆะกับความรักและความชัง ความสุขและความทุกข์ เมื่ออะไรเกิดขึ้น จงผูกมิตรกับมันซะ ไม่ว่าทุกข์เกิดขึ้น หรือสุขเกิดขึ้น จงผูกมิตรกับมัน หรือเพื่อนกัน ในที่สุดเราก็ต้องตายเหมือนกัน เรามาจากที่เดียวกัน คือความว่างเปล่า แล้วเราก็กลับไปสู่ที่เดียวกัน คือความว่างเปล่า จึงไม่จำเป็นไปทำอะไรกับมันเลยในความรู้สึก และอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น ให้รู้แต่ว่า นี่คือมายาเท่านั้น มายาไม่ได้เป็นของที่มีอยู่จริง จึงเรียกว่ามายา สิ่งใดที่มีอยู่จริงนั่นแหละ เรียกว่าสัจธรรม แล้วอะไรที่มีอยู่จริง ก็คือสิ่งที่อยู่คนละด้านกับมายานั่นแหละ คือสิ่งที่มีอยู่จริง สิ่งที่รู้ที่เห็น สิ่งที่สัมผัส ได้ยิน ได้ฟัง รู้สึกและไม่รู้สึก สมมุติได้ และสมมุติไม่ได้ ล้วนแล้วแต่เป็นมายาทั้งหมด สิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับมายานั้น คือนิพพาน แล้วมันคืออะไรล่ะ ทันทีที่เข้าไปรู้สึก ทันทีมันก็ไม่เป็นนิพพานได้ ทันทีที่ไปบีบหัวใจไม่ให้มันคิด นั่นมันไม่ใช่นิพพานแล้ว ทันทีที่พวกเราเข้าไปสร้างความรู้สึกนึกคิด นั่นก็คือนิพพานเปลี่ยนรูปแล้ว ไม่ต้องไปจงใจคิดอะไรทั้งนั้น จงดูในสิ่งที่ไม่ต้องดู ไม่ต้องรู้ ไม่ต้องเห็น ไม่ต้องศึกษา และไม่ต้องปฏิบัติ จงเข้าใจในสิ่งที่ไม่เข้าใจ ในสิ่งที่ไม่ต้องหมายมั่นสิ่งใดเลย ธรรมะอยู่คนละด้านกับความรู้สึก สิ่งที่เป็นความรู้สึกมาแล้วไม่ใช่ธรรมะ แต่แล้วก็นี่แหละคือธรรมชาติ เมื่อเรามายึดถือในสิ่งต่างๆ นี่แหละ คือตัวธรรมะที่บริสุทธิ์ สิ่งที่แสดงออกมาเป็นอะไรก็แล้วแต่ ล้วนเป็นความบริสุทธิ์ เพราะในที่สุดก็แตกดับไปสู่ความบริสุทธิ์เหมือนเดิม ดังนั้นเราควรสำรวมกายวาจาใจไปสู่ความจริง เห็นรูปก็พิจารณาลงสู่ความว่างเปล่า รู้สึกเจ็บปวด สุขทุกข์ทรมานอันใด ก็พิจารณาลงไปสู่ความว่างเปล่า พอใจไม่พอใจ ได้ยินเสียง ก็พิจารณาลงสู่ความว่างเปล่า พิจารณาลงสู่ความไม่มีตัวตนนั้น แล้วก็จะอิสระจากสิ่งทั้งปวง ความศักดิ์สิทธิ์ชนิดใดก็ไม่สามารถดับทุกข์ได้ นอกจากปัญญา ปัญญาชนิดใดก็ไม่สามารถดับทุกข์ได้ นอกจากปัญญาธรรม ธรรมใดๆ ก็ไม่สามารถดับทุกข์ได้ นอกจากธรรมของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพระองค์ใดก็ไม่สามารถดับทุกข์ให้ได้ นอกจากจิตหนึ่งนี้เท่านั้น คือผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน